โอ้ยแดดประเทศไทยคือฮ้อนแต่ว่าคือบ่พากูไปอาบน้ำในแบง เออ ยังไปแล้วพากูไปอาบน้ำแน่หายใจก็บ่ออกติดขัดแล้วตอนนี้เออหอบขึ้นหอบขึ้นขึ้นโอ้ยหอบหืดขึ้นยังติดพากูไปอาบน้ำดู เลี้ยงไปแล้วนี่โอ้ยติดคอโอ้หอแห้งปวด พากูไปอาบน้ำในแบงกูฮ้อนฮ้อนแห้งๆฮ้อนตอนนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พาไปอาบน้ำแน่เลี้ยงโอ้ยโอ้ยแบบนึงเอียงข้าข้อกูว่าโอ้โอ้ยสงสัยเสียงกูใกล้สิเบิดแล้วช่วงนี้ข้าข้อว่ากูรอบ่แบงหึกูรอบ่ นั่น ก็ว่ากูบ่รอเนาะยายก็ตัดคนยังบ่โดดตัดตัดก็ตัดบ่เท่อกันเนาะตัดข้างหนึงตรงข้างหนึงบ่ตรงกูสิโซ่ข้างๆคนน่ะกูเท่ๆก็ตัดเนาะกูก็แค่กูก็คิดหลายคือกันเด้ตัดแต่คิดหลาย ว่าแล้วกูสูนว่ะโอ้ย แล้วอีเนี่ยมึงห้องโคตรแม่มึงอยากไปนอนหาจะแตกหยังไตนั่นหึ หัวมันอึดอัดกับไปนอนมันมานอนกว้างๆคือกูนี่ฮะ ชีวิตกู อยู่แต่น้ำหมาเถิกบึกอึอย่างข้าข้อกูว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงข้าข้อแอโอ้ย ข้าข้อ ปันไดจิป้ากูไปอาบน้ำมานี่กูจมมานี่ไปจมโดนโดนใจจมดีก็ป้าไปอาบแจ๊กเทีย โอ้ย โอ้ยแล้วมันโคตรแม่อย่างข้าข้อกูเดี๋ยวนี้มาเอาออกให้กูแต่แม่โอ้หายใจบ่ทั่วท้องเว้ยเออ ยังติดข้อกูวะเออแพงเออแล้วกูจะตายวะยังติดข้อโอ้ โอ้ เงียบกิ๊บ เบื่อเป็นเบื่อแดดประเทศไทยเว้ยขนาดเปิดแอร์สองตัวยังร้อนคือเก่าเนาะขนาดเปิดพัดลมต่อนะไม่นี่ หรือว่ามันมีสัตว์หลายๆตัวอยู่ในบ้านมาเพราะฉะนั้นมันต้องกำจัดตั้งตัวได้ไหมต้องเอาบักข้าวเหนียวไปขาย ทำไมมันจมมาจะแตกอีหยังบุ ห่อนกับห่อนด้วยกันเบิดตัวนี้มาตรงน้ำเย็นๆน้ำกูนี่เร็วๆมีน้ำแข็งน้ำ มาเร็วๆมาเร็วๆลุกจะจมมาลุกขึ้นมาผัวจ๋าจะจม ลุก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  บอกมันมวนบอกง่ายๆอย่าจมเร็วๆมาตากน้ำแข็งน้ำกันนี่เร็วๆ โอ้ยอหย่างข้าข้อกูตอนนี้มันมาเศร้าจากเจียนี่ทั้งข้าทั้งขั้นแต่นี่ขั้นหูแต่นี่ไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้กูขั้นนะเออขั้นหูเออเออพอมีแห้งนะเอามาถูกับกระเบื้องเลยเออว่าเออเออขั้นตาได้ปะเนี่ยเออจ้าปั๊บปั๊บ ขั้นไปเบิดเลยตอนนี้น้ำบ่อาบกูปะนี่ก็จังเป็นสังข้างนี่แหละ เออเออขั้นเออขั้นเออเออขั้นขั้นโอ้เออโอ้ยโอ้ขั้นโอ้ขั้นหนาไปเบิดละขั้นโตไปเบิดละโอ้ ยุ่งยากไปบ่ได้อาบน้ำ เอ้ย พากูไปอาบน้ำในแบงมันหลายมือเลย โอ้ยกูยังมากูคัน พากูไปอาบน้ำกูคันโอ้โอ้คันโอ้โอ้ โอ้บุนะคันหูบุนะกูต้องได้ทูๆไตๆหาจังทีเนาะกระเบื้องก็โอ้กับภาษากับปัญญาเนาะ โอ้กระเบื้องกับมือนเกากันยากเกิดเป็นหมาเนี่ยมันลำบากเนาะเว้ากับบ่ได้โอ้กูเว้าได้อยู่กูลืม คัน เออคันเออคันคันคันโอ้ย ไปพากูไปอาบน้ำไปลูก ไปอาบน้ำกันดอก